มาดูกันต่อนะครับโอ้โหวันหยุดที่ติดโควิดวันหยุดนะคะวันหยุดในนาสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะในประเทศไทยของพี่ของพี่บอสดีเคค่ะ สถานการณ์โควิดในประเทศไทย ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์โควิดในประเทศไทย ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลจากคุณบอสดีเคนะคะที่ติดตามนะคะที่ติดเชื้อก็ก็ก็ชื้อครับที่ดูนะที่ได้ดูหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่รายได้ดูหนึ่งร้อยแปดสิบสี่รายนะครับได้ดู สถานการณ์โควิดในประเทศไทยตอนนี้นะคะ ยี่สิบเก้า เมษายนสองดูกันต่อ นะครับ นะครับมาดูกันต่อนะคะที่ติดเชื้อนั่นต่อค่ะ สถานการณ์โควิดในประเทศไทย ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้า ดูกันต่อนะครับ สถานการณ์โควิดในประเทศไทยดูกันต่อสถานการณ์โควิดในประเทศไทย ยี่สิบเก้า เมษายนก็ดูเรื่องนี้นี่เนี่ยนี่เคยฟังอะไรค่ะ สถานการณ์โควิดในประเทศไทย ยี่สิบ ก็ดูดูเนี่ยครับแล้วก็ดู นะครับไปฟังดูอย่า ไม่ดูวันหยุดยาววันในนานว่าดูวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดยาวสุดสัปดาห์นี้ก็วันหยุดนานๆใช่ชิกชากระชาชิงละชิงละชากระชาที่เดเดทด้วยค่ะ มาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะที่ติดเชื้อของพี่ไอ้บอกอาลีเคค่ะ สถานการณ์โควิดในประเทศไทย <coughs> สถานการณ์ดูกันต่อค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า สู่สถานการณ์โควิดนะก็ดู ลองต่อดูแล้วก็ดู มาดูเรื่องแรกค่ะเรื่องนะคะ ดูกันต่อนะคะที่บล็อกอาดีเคที่ติดเชื้อค่ะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ติดเชื้อ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คนได้ดูมาสี่สิบสี่รายได้ดูหนึ่งร้อยสี่สิบห้าดวงหรือหนึ่งร้อยสิบห้ารายค่ะ ซึ่งตอนนี้จากคุณบอสอาดีเคที่ติดโรคไม่ก็เชื้อค่ะ ดูด้วยครับ ช่วงนี้เราสักครู่นะคะดูว่าก่อคู่คุยแอบรักคุณจะเรื่องแอบหลงรักนะครับมาคู่คุยค่ะ แล้วก็จากคนในหัวใจเกษตรค่ะ คนไทยหัวใจ เกษตร
โปรช็อปแรงเพียงเจ็ดวันเท่านั้นที่โลตัส ปีกบนไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบสาม บาท โลตัสข้าวขาวหอมมะลิถุงละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แพนทีนแชมพูและครีมนวด ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่ง สิบ
เด็กสมบูรณ์ใส่ใจคือรักตลอดไป
เธอเท่านั้นที่เป็นคนำคัญสมบูรณ์เฝ้าดูแลและห่วงใยเสมอมาสมบูรณ์
เพราะใส่ใจเราจึงเลือกที่จะหมักด้วยวิธีธรรมชาติ เพื่อให้คุณมั่นใจในซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์
เด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป
ราคาหยุดโลก เจ็ด วันเท่านั้นที่บิ๊กซีหมูเนื้อแดงที่กิโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทมอคโคนาทริโอแพ็ค ยี่สิบเจ็ด ซองเพียง แปดสิบเก้า บาท ดาวนี่น้ำยาปรับผ้านุ่มซื้อ สอง แถม หนึ่ง ถึง สี่ พฤษภาคมนี้
มันจะผ่านไปได้หรอ
จริงๆวันนี้ฟ้าสวยมาก
ไม่ว่าอุปสรรคจะยากแค่ไหนก็ผ่านไปได้จากน้ำหนึ่งอุปสรรคจะยากแค่ไหนก็ผ่านไปได้จากน้ำดื่มสิงห์ลายโดราเอมอน
ผมอยู่คุณแพทพาวแพท
Carrier X Inverter Plus แอร์ฉลาดฉลาดสำหรับ smart home ลดอุณหภูมิกำลังปรับอุณหภูมิประหยัดไฟท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ Plus อีกนิดชีวิต smart ขึ้นอีกเยอะ
ราคาหยุดโลก เจ็ด วันเท่านั้นที่บิ๊กซีหมูเนื้อแดงที่กิโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ไทยเดนมาร์กมุมเดรสสี่แพ็คสามสิบหกเหลือ สามร้อยสอง บาท Hell's Blue Boy เพียง ห้าสิบบาท ถึง สี่ พฤษภาคมนี้
แบคทีเรียและเหงื่อเป็นสาเหตุหนึ่งของกลิ่นกาย ใหม่ Dettol Lasting Fresh หอมสดชื่นพร้อมสารสกัดจากแตงกวาและขจัดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดกลิ่นกาย ช่วยปกป้องกลิ่นกายได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง เดตตอล
เลือกเอากิโนวาซีเฟรชสิครับหอมเย็นสดชื่นฟูกุโอกะโรมิงสิ จะเลือกแบบไหนก็ผิวกระจ่างใสด้วย Transdermal White
โชกุบุสึ Vacation Series โชกุบุ
คุณไทยหัวใจเกษตร สนับสนุนโดยส่งโอที สนับสนุนโดยโซวิทีขวดใหญ่ก็สิบบาท ยาย่าเจอกูกระดุมมาเดินในกินยาสีฟ้าโดยฟ้าฟูฟ้าชแนล ยาสี ยาสี ยาสีฟันฟานฟ้าชแนลยาสีฟันวงฟ้าชแนล ยาสี ยาสีฟัน ยายาสีฟันนูฟานฟานชแนล ปุ๋ยไข่ลูกเกลือไข่มุกคุณกับการเข้าจมูกไม่เจนาดดาดูตาทุกคนนะครับเสือห้าคุณนาน ขอให้ช่างสู่คุณสุดแต่ก็สู่ช่วงสุด ขอ ขอให้ช่างเข้าสู่รายการอยากเข้าสู่ช่วงสุดท้ายช่วงที่สามของรายการคนไทยหัวใจเกษตรเสียงอีกอีกคนหนึ่งอ่ะเสียงกรี๊ดหน่อย วันนี้ตอนนี้จากละครนะครับที่โด่งดังละครอีกเรื่องหนึ่งนะครับไอ แอร์ลงรักเดอะซีรีส์ค่ะคุณกระแสตอบรับนะครับคู่คุยจากละครแอดหลังนะคะที่ใช่ และมาคู่คุยจากละครเรื่องแอดหลงรักค่ะเด็กนะคุณเนี่ย วันนี้มาคู่คุยจากซีรีส์จากโด่งดังก็คือ คู่คุยที่จากละครนี่ก็ดูดูมากที่สุด นะครับคู่คุยสดจากซีรีส์หลงเนี่ยดูไม่ดูได้ได้เลยนะครับนะครับ ครับเปอร์เซ็นต์แล้วนะซีรีส์จากละครซีรีส์เรื่องแอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับสวัสดีครับ แฟนคลับคุณดูจริงๆมากนะครับที่จะเป็นที่ฟาชิแนลที่คอยทุกคนก็ แฟนคลับทุกคนทุกคน คนไทยใจเกษตรทุกคนนะคะ วันนี้วันนี้เสื้อก็ดูเรื่องก็ดูค่ะครับทุกวันศุกร์ห้าทุ่มครึ่งนะครับทุกวันศุกร์ห้าทุ่มวันนี้ขอบคุณจะเขาเรื่องแอร์ลงรักเออซีรีส์ครับคุณค่ะพระโซยาเพลงนะครับจากเพลงของคาราบาวเพลงมวยชายดาและเพลงเพลงทางรักสีแดงค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการคนในหัวใจเกษตรพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเรือหล่อขอบคุณที่ติดตามรับชมวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเรือหล่อถึงสิบสองปีที่แล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยบและเตะตะวันกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรู รู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลปศาสตร์คืออำนาจของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าชมน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตรายสอนให้
ความรักก็คล้ายกับสีที่แตกต่างกันออกไป จะมีกี่คนที่ทำให้ความรักดำเนินไปในสีเดียวกันได้ หากแต่ว่า คุณยังไม่เคยได้ลองสัมผัสมัน
เราจะแต่งงานกันในวาเลนไทน์นี้นะ
ความรักสีแดง คงร้อนแรง ดังไฟเผา ความรักสีขาวคงสวยราว ดังเมฆา ความรักสีฟ้า ยามที่ว่า ช่างน่าดู ความรักสีชมพู เมื่อพฤกษา เหมือนดังมายา
สวัสดีค่ะ มารับการ์ดแต่งงานค่ะ
ความรักนั้น แท้จริงสีอะไร ใคร จะตอบได้ไหม ความรักนั้น เป็นเชื้อไฟเผาไหม้ หรือเป็นหยดหนึ่งน้ำใส แต่ความรักสีดำ ต้องเจ็บช้ำ อนิจจา จะจดจำไว้ว่า รักของข้า นี้มันสีดำ เป็นความรักสีดำ เป็นความรักสีดำ ความรักนั้นแท้จริงสีอะไร ใครจะตอบ
ผมรักยายครับ
ไหม ความรักนั้น เป็นเชื้อไฟเผาไหม้ หรือเป็นหยดหนึ่งน้ำใส
อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เรากำชับลงไป แล้วทางคณะ ทำงานหรือคณะกรรมการที่ภายใต้มิลค์บอร์ดที่ลงไปดูแลพวกนี้ก็เอาจริงเอาจัง ตอนนี้เราถึงรู้ว่าตัวเลขนมที่ชัดเจนตอนนี้ ออกมา
แล้วในประเทศไทย แต่ว่าคัดมาว่าของไทยหอมกว่ากันนุ่มกว่ากันเมล็ดยาวกว่ากันผลผลิตสูงกว่ากัน
สนับ
คนไทยหัวใจเกษตร
สนับสนุนโดย
สกิดใจดอทไทยนิรันดร์ที่เจ้าคือชีวิตหรือก็ดึกขวาหรือก็หลักลายหรือจะกัดดุชาหรือชื่อหมูนี้กับนาทุนตาทยาคือนักเธอคู่ก้าวเข้ากระหน่องข้าคู่คือเจ้าคู่หานันนาบริษัทเจริญคันอาหารจำกัดและบริษัทใบคือ